สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะ ผัดเป็ดนะคะ กับน้ำพะโล้ค่ะ ย่าพรก็ซื้อเป็ดมาจากร้านค้านะคะ แล้วก็ให้เขาแถมน้ำพะโล้ให้ พอย่าพรซื้อมาย่าพรก็ต้องเอามาผัดก่อนค่ะ ผัดกับน้ำพะโล้นะคะ แล้วเราก็จะเติมเครื่องปรุงที่มันยังขาด วันนี้ย่าพรก็เติมน้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็คนค่ะ คนให้ น้ำเป็ดเนี่ย นะคะ น้ำเป็ดพะโล้น่ะ เข้าไปแทรกซึมใน เนื้อเป็ดค่ะ เพราะเป็ดที่เราซื้อมานะคะ บางทีก็แก่ค่ะ แล้วมันจะเหนียว เราก็ต้องมาทำการผัดค่ะ ผัดให้น้ำพะโล้แห้งๆ แล้วก็ปรุงด้วย รสที่มันยังขาดอยู่นะคะ จะปรุงแค่นิดหน่อยเองค่ะ ไม่ได้ปรุงเยอะ เพราะว่าเขาก็มีใส่มาอยู่แล้ว ก็พยายามผัดนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำพะโล้ที่เราใส่ไปเนี่ยจะงวดเข้าไป เหมือนกับการเป็นการทำให้เป็ด เปื่อยนิด อีกหน่อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเจ้าพรก็ชิมหน่อยนะคะ หวานได้แล้วค่ะ ย่าพรก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปผัดค่ะ แล้วก็ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ พอดีเป็ดตัวนี้ย่าพรก็ชิมมาก่อนที่จะมาผัดใหม่แล้วค่ะ เพราะ ว่ามันเหนียวค่ะ เป็ดแก่สักหน่อยหนึ่ง ย่าพรก็เลยต้องมาผัดใหม่ ผัดกับน้ำพะโล้นะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อเป็ดเนี่ย ที่เหนียวเหนียวเนี่ยก็นิ่มลงหน่อยนึง ทุกครั้งที่ย่าพรซื้อเป็ดมาทานที่บ้านย่าพรก็จะทำแบบนี้ทุกครั้งเลยค่ะ เพิ่มรสชาติให้กับเนื้อเป็ดของเราด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้เป็ด ลดความเหนียวลงได้ค่ะ ก็จะเปื่อยหน่อย การผัดเป็ดกับน้ำพะโล้นี่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ฝ่าน้ำจะแห้ง แล้วพอก็จะผัดให้น้ำเหลือนิดเดียวแล้วค่ะ แล้วรสชาติก็จะอร่อยค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ย่าพรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็รอเวลานะคะ รอเวลาให้น้ำแห้งหน่อยหนึ่ง จนจะใช้ได้อยู่แล้วค่ะ ผัดอีกสักพักหนึ่ง เป็ดเจ้านี้ที่ย่าพรซื้อมาทานนะคะย่าพรซื้อมาจาก หินกองของหนองแคค่ะ ของอำเภอหนองแค เขาก็ทำอร่อยค่ะ แต่บางครั้งเราเจอเป็ดแก่บ้างไม่แก่บ้างแล้วแต่นะคะ ถ้าท่านผู้ชมซื้อเป็ดพะโล้มาแบบย่าพรอย่างนี้นะคะแล้วลองมาทำแบบย่าพรนะคะ ท่านผู้ชมก็จะรู้ว่า รสชาติอร่อยเพิ่มขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะใช้ได้แล้วนะคะ ย่าพรก็ชิมอีกครั้งหนึ่ง อร่อยแล้วค่ะ ย่าพรก็ปิดเตานะคะ แล้วก็ตัก ใส่จานค่ะ ตอนนี้ก็เหลือน้ำขลุกขลิกนิดหน่อยนะคะ ย่าพรก็โรยพริกไทยใส่ไปค่ะ นี่ค่ะ เป็ดผัดน้ำพะโล้ของย่าพรนะคะ ย่าพรขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ